เป็นข้อพระคัมภีร์ที่สั้นมากๆนะคะแต่รู้ว่าทำยากมากนะคะไม่ง่ายเลยนะคะ อยู่อย่างเป็นสุขในทุกความสัมพันธ์นะคะเราจะอยู่ยังไงนะคะก็เป็นเรื่องที่น่าท้าทายมากว่าเราจะอยู่กับคนอื่นๆยังไงในภาวะที่ความขัดแย้งมันเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะสถิติบอกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจากปีที่แล้วที่ความขัดแย้ง เพิ่มขึ้นในทุกในทุกภูมิภาคของโลกนี้นะคะดังนั้นเองเนี่ยเราเองจะมีโอกาสฝึกทักษะความหมายก็คือว่าการอยู่เป็นสุขกับทุกคนไม่หมายความว่าเราเองหลีกเลี่ยงความขัดแย้งหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงความเห็นต่างแต่เราจะสามารถพัฒนาทักษะเหล่านี้ได้ยังไงท่ามกลาง สิ่งที่อยู่รอบข้างเราอย่างไม่เป็นใจนะคะ งานวิจัยมากกว่า เจ็ดสิบห้า ปีของ Harvard ใช่ไหมคะที่บอกว่าความสัมพันธ์สำคัญมากๆเป็นกุญแจสำคัญสำหรับความสุขและก็นำมาซึ่งสุขภาพที่ดีและก็อายุที่ยืนยาวนะคะดังนั้นเองเนี่ยความสัมพันธ์ที่ดีคือสุขภาพที่แท้จริงนะคะ มันอาจจะเป็นมากกว่าความมั่งคั่งอาจจะเป็นมากกว่าความสำเร็จต่างๆอาจจะเป็นมากกว่าการกินดีอยู่ดีอื่นๆนะคะความสัมพันธ์สำคัญนะคะซึ่งบอกว่า ความโดดเดี่ยวหรือการไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยเท่ากับการสูบบุหรี่เท่ากับการทำร้ายตัวเองหรือเท่ากับการ ติดแอลกอฮอล์ประมาณอย่างนั้นนะคะดังนั้นเองเนี่ย ความสัมพันธ์ที่ดีนำไปถึงซึ่งการมีสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็อายุที่ยืนยาวแล้วก็นำมาซึ่งสุขภาพที่ดีเช่นเดียวกันนะคะ พระคัมภีร์ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะพูดถึงโรมบทที่สิบสองข้าพเจ้าเองยกมาแค่ข้อสิบแปดแต่จริงๆแล้วเริ่มต้นตั้งแต่ข้อสิบเจ็ดถึงข้อยี่สิบเอ็ดเป็นเหมือนกับแซนด์วิชเลยนะคะความหมายก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้านบนเนี่ยอาจารย์เปาโลพูดถึงเรื่องของเราจะไม่ตอบแทนสิ่งที่คนอื่นทำร้ายเราเราจะไม่ตอบแทนสิ่งนั้นนะคะเป็นเหมือนกับ แผ่นโปะข้างบนนะคะและแผ่นโปะข้างล่างก็คือว่าถ้าเราไม่ตอบแทนเราจะทำยังไงเราเองจะตอบแทนคนอื่นด้วยความดีนะหมายถึงว่าเราเองจะอวยพรคนที่ข่มเหงเราเราเองจะ ให้อาหารเมื่อเขาหิวเราจะให้น้ำเขาเมื่อเขากระหายนะคะดังนั้นเองเนี่ย ความสัมพันธ์หรือการอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคนเป็นส่วนกลางตรงกลางซึ่งหมายความว่าเราเองจะต้องย้อนขึ้นไปข้างบนเราเองจะไม่ตอบกลับในเชิงในทิศทางเดียวกันในทางที่ร้ายนะคะและขณะเดียวกันเราเองจะสามารถทำสิ่งที่ดีตอบแทนคนที่ทำร้ายเรานะคะ ไม่ง่ายใช่ไหมคะ ไม่ง่ายเป็นเหมือนแซนด์วิชนะคะแล้ววันนี้เราอยู่ตรงกลางนะคะมองขึ้นข้างบนและลงข้างล่างนะคะ ความขัดแย้งเกิดขึ้นครั้งที่แล้วข้าพเจ้าเองพูดถึงเรื่องของยูเครนกับ รัสเซียใช่ไหมคะที่บอกว่าแค้นใช่ไหมคะแล้วก็ถอนแค้นใช่ไหมคะวันนี้มาอีกครั้งหนึ่งในในในช่วงสองอาทิตย์เพิ่มขึ้นอีกแล้วใช่ไหมคะมันเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลาและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันมีศัพท์คำใหม่ๆตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นยูเครนกับรัสเซียเป็นคอนฟ lict คือความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลกับอิหร่านก็เป็นความขัดแย้ง แล้วหนีความขัดแย้งไม่ได้ใช่ไหมคะความขัดแย้งเกิดขึ้นทุกที่ความเห็นต่างเกิดขึ้นทุกที่มันเป็นเรื่องปกติไหมคะ ค่ะความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติเพราะเนื่องจากว่าเราเองแตกต่างกันทุกๆเรื่องนะคะและเราเองไม่เหมือนกันดังนั้นเองเนี่ย ภาษิตฝรั่งจะบอกว่า ถ้าเราอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยถ้าเราไม่มีความขัดแย้งเลยเนี่ยแสดงว่าอีกคนหนึ่งไม่มีสมอง ทุกอย่างก็โอเคทุกอย่างโอเคเห็นเห็นชอบหมดแต่ถ้าเราเองเห็นต่างความหมายก็คือว่าเรายังเองเราเองยังมีจุดยืนเราเองยังมี สิ่งที่แตกต่างจากอีกคนหนึ่งเพื่อจะมาสามารถหาทางออกได้อย่างเหมาะสมและก็ดีที่สุดนะคะดังนั้นเองเนี่ยมันมีศัพท์คำใหม่มากๆที่เขาเจ้าเองไม่เคยได้ยินนะคะ กองทัพอวกาศสหรัฐ เราเคยได้ยินใช่ไหมมีกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศตอนนี้มีกองทัพอวกาศความหมายคืออะไรคะ มันพัฒนาก็คือความขัดแย้งมันเยอะมันไม่สามารถหาข้อยุติได้ก็ต้องป้องกันตัวเอง Golden Dome ที่อเมริกามันจะสร้างอยู่คือการป้องกันขีปนาวุธทั้งหมดนะคะระเบิดพลาสมา ไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนความหมายคือความร้อนมันหลายล้านองศาก็คือระเบิดทีหนึ่งไม่เหลือพลังการทำร้ายสูงมากๆใช่ไหมคะ แล้วก็ ขีปนาวุธ ความเร็วเหนือแสง ความเร็วเท่าแสงก็มหาศาลแล้วนี่เหนือแสง นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถยุติความขัดแย้งเหล่านี้ได้เลยใช่ไหมคะโลกนี้มันเพิ่มมากขึ้นและก็เพิ่มมากขึ้นตลอดเวลาดังนั้นเองเนี่ยอาจารย์เปาโลเขียนพระคัมภีร์เนี่ยหลายพันปีที่แล้วแต่เหมือนกับเป็นกับดัก ดักเอาไว้ก่อนว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นถ้าเราเริ่มต้นจากตัวเราเองเนี่ยมันจะง่ายขึ้นที่ความขัดแย้งเหล่านี้จะไม่ไปในระดับที่สูงหรือมากกว่านี้นะคะ ในข้อที่สิบแปดเมื่อกี้ที่ผู้นำได้อ่านไปถ้าเป็นไปได้เท่าที่อยู่ในอำนาจของท่านจงอยู่อย่างสงบสุขกับคนทั้งปวงกับทุกๆคนนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะความหมายก็คือว่าบางทีความขัดแย้งเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะคะความขัดแย้งในตัวมันเองเนี่ยไม่ ไม่ใช่ไม่ดีไม่บวกแล้วก็ไม่ลบมันมีมันเป็นกลางแล้วแต่เราเองจะตีความหมายมันคืออะไรนะคะเราสามารถนำไปในเชิงที่สร้างสรรค์ได้นะคะแต่ทุกครั้งที่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์เปาโลบอกว่าเท่าที่อยู่ในอำนาจของท่านเท่าที่อยู่ในความ รับผิดชอบของท่านอ่ะมันคืออะไร ทุกครั้งความขัดแย้งเกิดขึ้นแล้วเกิดเรามองอะไรคะเราไม่ได้มองจากตัวเราเองจากสิ่งที่เราเองกำลังครอบครองอยู่เรามองจากคนอื่นก่อนทำไมทำไมทำไมใช่ไหมคะทำไมเขาทำอย่างนี้ทำไมเขาทำอย่างนี้เราไม่เริ่มต้นจากตัวเราเองแต่ ในบริบทนี้อาจารย์เปาโลบอกว่าให้เราเริ่มต้นจากความรับผิดชอบของตัวเราเองก่อนว่าอะไรที่เราคุมได้ควบคุมได้และอะไรที่เราเองควบคุมไม่ได้นะคะและหลังจากนั้นอาจารย์เปาโลบอกว่าใช้ความพยายามในการสร้างสัมพันธภาพอยู่อย่างสงบสุขท่ามกลางความขัดแย้งนั้นนั่นหมายความว่าความขัดแย้งไม่เลวร้ายเสมอไปนะคะมันสามารถเป็นไปได้ที่เราจะสามารถหาทางออกได้อย่างเหมาะสมและสร้างสรรค์นะคะ อาจารย์เปาโลซึ่งเขียนพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยพระธรรมโรม และท่านเองเนี่ยให้คำแนะนำและท่านก็นำหลักการเหล่านี้ไปใช้ได้ด้วยในพระธรรมฟิเลโมนฟิเลโมนมีแค่ยี่สิบห้าข้อมีบทเดียวยี่สิบห้าข้ออาจารย์เปาโลเอาหลักการนะคะของการแก้ไขปัญหาเชิงสร้างสรรค์ความขัดแย้งเชิงสร้างสรรค์เนี่ยเอาไปแก้ไขดูว่าจะเป็นยังไงอาจารย์เปาโลคือคนที่ เป็น เพื่อนร่วมงานของฟิเลโมนฟิเลโมนเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เป็นคริสเตียนที่อยู่ในโคโลสีที่เข้มแข็งมากแล้วก็ใช้บ้านตัวเองเป็นคริสตจักรแล้วก็เป็นผู้นำที่นั่นก็มีทาสคนหนึ่งชื่อโอเนซิมัสนะคะทาสของเขาเนี่ยอยู่นานเขาเป็นคริสเตียนที่มีมีฐานะและจะมีทาสเป็นของตัวเอง อยู่มาวันหนึ่งทาสของเขาเนี่ยได้ขโมยของหนึ่งไปจากเขาแล้วก็หนีไปแล้วเขาก็ถูกจำคุกแล้วไปอยู่คุกเดียวกับอาจารย์เปาโลนะคะแล้วก็อยู่ที่นั่นในระหว่างนั้นโอเนซิมัสได้มีโอกาสเรียนรู้กับเปาโลเปาโลรักโอเนซิมัสมากเลยนะจนโอเนซิมัสรับเชื่อพระเจ้าแล้วก็บอกว่าเขาเป็นลูกฝ่ายวิญญาณของข้าพเจ้านะคะอาจารย์เปาโลไม่ได้ปล่อยผ่านในความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งรู้ว่าโอเนซิมัสทำผิด และขณะเดียวกันเนี่ยคงไม่สบายใจมากเมื่อฟิเลโมนเจอปัญหาเรื่องนี้ในเวลาที่อาจารย์เปาโลได้อยู่กับโอเนซิมัสได้มีโอกาสได้รับรู้ท่านไม่ได้ละเลยในเรื่องเหล่านี้จึงเริ่มต้นในการแก้ไขปัญหาว่าถ้ามีความขัดแย้งแบบนี้เนี่ยตามหลักการของพระคัมภีร์เนี่ยหลักการของพระเจ้าเราจะทำยังไงนะคะจึงมีรูปแบบของอาจารย์เปาโลในการแก้ไขปัญหา งดงามมากๆยี่สิบห้าข้อคิดว่าถ้าเราเป็นผู้บริหารหรือเป็นใครก็แล้วแต่เราจะไม่ละสักข้อหนึ่งอาจารย์เปาโลเริ่มต้นบอกว่า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับฟิเลโมนมากๆเลย ท่านเป็นแบบอย่างของความรักที่ดีท่านมั่นคงท่านเข้มแข็ง อาจารย์เปาโลเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาแบบนี้ค่ะ ไม่ได้โจมตีว่าคุณผิดยังไงคุณแย่ยังไงอะแต่เริ่มต้นบอกว่าโอ้โหคุณยอดเยี่ยมมากคุณสัตย์ซื่อมากคุณใจกว้างเปิดคริสตจักรของคุณเพื่อจะรับใช้พระเจ้าและหลังจากนั้นอาจารย์เปาโลเริ่มต้นเลยว่า ต่อไปนี้ข้าพเจ้าเองมีสิทธิ์ที่จะใช้มีสิทธิ์ที่จะสั่งเพราะฐานะเป็นพี่ฝ่ายวิญญาณเป็นคนที่นำคุณรับเชื่อเป็นคนที่ตั้งคริสตจักรโคโลสีที่คุณเป็นผู้นำอยู่ตอนนี้แต่ข้าพเจ้าไม่ได้ใช้อำนาจข้าพเจ้าขอร้องท่านด้วยความรักในเรื่องเหล่านี้เห็นไหมคะ การ เมื่อมีความขัดแย้งนี่ทุกคนพร้อมพร้อมชนอยู่แล้วอะค่ะทุกคนพร้อมจะลุยอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่เมื่อเจอเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ย อารมณ์มันลงเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ทำให้ความขุ่นเคืองขุ่นข้องเนี่ยมันลดลงมากๆมันสามารถนำไปสู่การพูดคุยกันได้ และหลังจากนั้นอาจารย์เปาโลหาจุดเชื่อมก็บอกว่าข้าพเจ้าเองเป็นอัครทูตรับใช้พระเจ้าท่านก็รับใช้พระเจ้าเหมือนกันเรากำลังทำภารกิจของพระเจ้าเห็นไหมคะบางทีเนี่ยถ้าเราทะเลาะกันเรามักจะเห็นประโยชน์ของตัวเองใช่ไหมคะว่าเราเองได้อะไรเราเองเสียอะไร แต่อาจารย์เปาโลดึงมาถึงจุดหนึ่งว่าจุดร่วมก็คือว่าพระเจ้าเป็นศูนย์กลางของเราต่างหากที่เรากำลังรับใช้พระเจ้าแล้วมีจุด เดียวกันจุดเชื่อมเดียวกันนะคะและอาจารย์เปาโลก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ที่มาพูดเพราะเนื่องจากว่าเห็นว่าโอเนซิมัสเนี่ยเป็นคนใหม่ละ นะคะพร้อมที่จะไปสู่การเปลี่ยนแปลง อาจารย์เปาโลยอมรับนะคะยอมรับความผิด บางทีเนี่ยเมื่อเราอยู่กับใครสักคนหนึ่งในความขัดแย้ง โดยส่วนใหญ่แล้วคนไทยมักจะเข้าข้างใช่ไหมคะเราอยู่ฟากนี้เราตีตัวเลยว่า เขาไม่ผิดหรอกเขาเราปกป้องเรากางปีกเราใหญ่มากถ้าเรามีอำนาจไม่ผิดหรอกเขาโอเค แต่เปาโลบอกว่ามันเป็นความผิด ที่โอเนซิมัสทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องจริงๆแล้วเนี่ยความผิดของเขาต้องถูกประหารด้วยซ้ำไปนะคะถ้าเขาเองเป็นทาสและขโมยของเจ้านาย เขาอาจารย์เปาโลไม่ได้ปฏิเสธอันนี้คือความผิดมันเป็นความผิดนะคะดังนั้นเองเนี่ยจึงมองว่าเราจะทำยังไงดีกับความผิดนี้เราจะไปต่อไปยังไงนะคะอาจารย์เปาโลบอกว่า เมื่อมีการขอโทษและไม่ได้จบอาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าโอเนซิมัส ได้เอาของของท่านไป ข้าพเจ้าเองอยากจะมีส่วนรับผิดชอบในความเสียหายนั้นนะคะ บางทีมันไม่แฟร์เลยใช่ไหมคะเราทำร้ายใครสักคนหนึ่งเขาสูญเสียทุกสิ่งทั้งชื่อเสียงทั้งทรัพย์สมบัติทั้งโอกาสทั้งงาน เมื่อเราขอโทษจบ ไม่แฟร์ใช่ไหมคะเราเองจะมีส่วนยังไงล่ะคะที่จะรื้อฟื้นความเสียหายของเขาเองที่เกิดขึ้นทั้งทรัพย์สินทั้งชื่อเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่อาจารย์เปาโลบอกว่าถ้ามันเป็นความเสียหายนั้นข้าพเจ้าเองพร้อมจะร่วมรับผิดชอบ กับสิ่งที่มันเสียหายขึ้นนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์เปาโลบอกว่าโอเนซิมัสเมื่ออยู่ที่กับอาจารย์เปาโลในคุกเขาเป็นคนที่น่ารักมากดูแลอาจารย์เปาโลดีมากเลยนะคะอาจารย์เปาโลบอกว่าจริงๆแล้วอยากจะเอายึดไว้เลยนะอยากจะยึดไว้เลยแต่มันก็ไม่เหมาะที่จะทำอย่างนี้อาจารย์เปาโลบอกว่าเรามาคุยกันดีไหมอะไรคือทางออกที่เหมาะสมนะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าถ้า ถ้าโอเนซิมัสกลับไปเนี่ยท่านเขาจะเป็นคนที่ดีมากๆสำหรับท่านเช่นเดียวกันแล้วมาคุยกันว่าผมไม่อยากเปาโลบอกว่าผมไม่อยากจะยัดเยียดโอเนซิมัสให้คุณถ้าคุณอยากจะรับกลับเรายินดีแต่ถ้าคุณไม่เอาผมยินดีที่เขาจะอยู่เคียงข้างผม แฟร์ไหมคะ มันคือการพูดคุยใช่ไหมคะ ดังนั้นเองเนี่ยความขัดแย้งทุกความขัดแย้งมันเกิดขึ้นในทุกระดับอยู่แล้วเราเองกับตัวเราเองเราเองกับคนที่ใกล้ชิดที่สุดเราเองกับเพื่อนเราเองกับทุกๆคนที่อยู่รอบข้างเราไม่มีความขัดแย้งแต่ที่สำคัญก็คือว่าความรัก หรือความเข้าใจที่จะนำไปสู่การแก้ไขความขัดแย้งนั้นให้มันเป็นเชิงบวกและสร้างสรรค์แล้วหนีความขัดแย้งไม่ได้และหนีความเห็นต่างไม่ได้นะคะดังนั้นเองเนี่ยพระคัมภีร์สอนเราถึงเรื่องนี้ว่าเราเองจะสามารถก้าวข้ามยังไง ความขัดแย้งทุกความขัดแย้งไม่จำเป็นต้องทำลายความสัมพันธ์ทั้งหมด มันง่ายดีใช่ไหมเราจะตัดโชะใช่ไหมคะมันง่ายที่จะตัดโชะไม่มองหน้ากันเลยมันง่ายมากๆนะคะแต่ถ้าเราคิดถึง งานวิจัยจะบอกว่า ถ้าเรามีเพื่อนร้อยคน นะคะเก้าสิบเก้าคนดีกับเราหมดเลยแต่มีหนึ่งคนเนี่ย ถ้าเราไปในไปที่ทำงานเราจะคิดถึงคนนั้นคนนั้นจะทำอะไรแล้วไม่ได้มองเก้าสิบเก้าคนที่ดีกับเราเราจะมองคนนั้นจะพูดอะไรกับเราคนจะ แสดงพฤติกรรมอะไรกับเรามันมีอิทธิพลมากต่อชีวิตของเราดังนั้นเองเนี่ย ไม่ควรจะให้ ความสัมพันธ์มีปัญหาเมื่อเราเองดำเนินชีวิตอยู่ที่ไม่ว่าจะเป็นในบ้านของเราในคริสตจักรของเราในองค์กรของเรานะคะที่เราเองจะสามารถก้าวต่อไปได้นะคะสิ่งที่เราสิ่งที่เราเรียนรู้จากเปาโลในการแก้ไขปัญหาก็คือว่าใช้ความรักแทนอำนาจ เราจะรู้ว่าเรามีสิทธิเราเป็นหัวหน้าเรามีอำนาจเหนือกว่าเรามีประสบการณ์มากกว่าเราอายุสูงกว่า แต่เราจะใช้ความรักในการพูดคุยในทางที่เหมาะสมในทางที่ดีนะคะแล้วก็มองอนาคตแทนอดีตไม่จำเป็นต้องไปคุยเขียวมันเกิดอะไรเกิดขึ้นแต่เห็นโอกาสใหม่อาจารย์เปาโลบอกว่าเมื่อก่อนโอเนซิมัสเป็นทาสแต่วันนี้เขาเป็นใครคะ วันนี้เขาเป็นพี่น้องในพระคริสต์เมื่อก่อนเป็นทาสแต่วันนี้เขาเมื่อเขารับเชื่อแล้วเขาเป็นพี่น้องในพระคริสต์ถ้าเหมือนกับฟิเลโมนเหมือนกันเห็นไหมคะเราเห็นว่า พระเจ้าได้เปลี่ยนสถานะและมองเห็นว่าสถานะใหม่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ร่วมรับผิดชอบต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหมือนที่พูดเมื่อกี้นี้ว่าเราจะไม่ยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งแบกภาระอยู่คนเดียวมันไม่แฟร์มันไม่ยุติธรรมแต่ขณะเดียวกันเมื่อเราเองจะแก้ปัญหาเราจะแบกภาระร่วมกันนะคะแล้วก็สร้างมุมมองใหม่นะคะ โอเนซิมัสอยู่ชั่วคราวในช่วงเวลาหนึ่งแต่วันนี้ถ้าเขาจะกลับไปอยู่กับเปาอยู่กับโอเนซิมัสก็ดีหรืออยู่กับเปาโลก็ดีเขาจะสามารถอยู่ได้ตลอดกาลตลอดไปเราสามารถมองเห็นสิ่งที่สร้างสรรค์ได้ท่ามกลางความขัดแย้งท่ามกลางสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เราเองไม่พึงปรารถนานะคะดังนั้นเองเนี่ยการอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน เป็นเรื่องที่ท้าทายนะยากไหม มันก็ยากมันง่ายไหมมันไม่ได้ง่ายแต่ถ้าหากเราพยายามและมีความเข้าใจนะคะมันจะสามารถก้าวข้ามวิกฤตต่างๆที่เป็นอยู่ได้นะคะก็เชื่อว่าถ้าเราเองจะอยู่เป็นสุขกับทุกๆคน เราชอบที่อยู่กับบางคนใช่ไหมคะบางคนเราโอเคแต่กับทุกคนอะเราไม่ได้แต่สิ่งที่อาจารย์เปาโลช่วยเราก็คือว่าเราให้ความเข้าใจนะคะให้ความเข้าใจของเรา กับบุคคลที่เราเองมีปัญหาหรือขัดแย้งกับเรานะคะ บริบทของเขาเบื้องหลังของเขาจุดที่เขาเองยืนอยู่เราเองอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่เขาเป็นนะคะมันทำให้เราเองมองในมุมของเรารู้สึกว่ามันมันประหลาดมันผิดปกติมันไม่สมเหตุสมผล แต่ถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ยืนอยู่บนรองเท้าคู่เดียวของเขาเนี่ยเราจะเข้าใจโอ้ทำไมเขามองอย่างนี้ทำไมเขาคิดอย่างนี้ ให้พระเจ้าให้เรามีความเข้าใจมากขึ้นว่าสิ่งที่เขาเองเป็นแตกต่างจากเรามุมที่เขายืนอยู่แตกต่างจากมุมที่เราเองเป็นนะคะจะช่วยทำให้เราเองก้าวข้าม อันที่สองนะคะ เคารพและยอมรับความต่าง ไม่มีใครที่เหมือนกันนะคะดังนั้นเองความต่างของแต่ละคนมันเป็น ทั้งมุมที่เสริมสร้างและดีมากๆและขณะเดียวกันเป็นสิ่งที่เราเองอาจจะไม่ชอบเลยเหมือนกันแต่ถ้าหากเรายอมรับความแตกต่างเคารพกันและกันเราเองก็ประหลาดคนหนึ่งเหมือนกันนะคะท่ามกลางสายตาของคนอื่นเราก็ไม่ได้ปกติในสายตาของคนอื่นเหมือนกันแต่เราจะ respect กันเราจะเคารพกันเพื่อที่จะหาโอกาสไปด้วยกันได้ ประการต่อไปคือหาจุดร่วม ความขัดแย้งมันเกิดจากการการมองจุดต่างเป็นประเด็นสำคัญแต่ถ้าเราเริ่มจากจุดร่วมก่อนว่ามีอะไรที่เราเหมือนกัน เราอยู่ในองค์กรเดียวกัน เราเป็นคริสเตียนเหมือนกัน นะคะเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันเริ่มต้นจากตรงนั้นค่ะมันจะง่ายขึ้นต่อการแก้ไขปัญหาถ้าเราเริ่มต้นจากความต่างเราทะเลาะกันแต่ยกแรกและคำแรกเลย ทำไมคุณเป็นอย่างนี้ทำไมคุณเป็นอย่างนี้นะคะดังนั้นเองเนี่ยมันทำให้เราเองสามารถง่ายขึ้นต่อการพูดคุยนะคะข้าพเจ้าเชื่อว่าความสัมพันธ์มันจำเป็นมากๆกับชีวิตของเราที่มันเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงหัวใจของเราให้เราเองสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ค้างคาใจในทุกๆเรื่องนะคะและก็ประการต่อไปคือมีขอบเขตที่เหมาะสมเรารู้ว่า เราไม่สามารถหล่อหลอมหรือเปลี่ยนแปลงให้ทุกคนเป็นเหมือนที่เราเองต้องการได้คุณต้องเป็นแบบนี้ พึ่ง เป็นแบบนี้พึ่งมันไม่สามารถนะคะเขาเองเป็นในวิถีของเขาเองที่เป็นนะคะเราเองมีขอบเขตที่เหมาะสมและเขาเอง เขาเองก็มีขอบเขตที่เหมาะสมเช่นเดียวกันให้เราเองรู้ว่าอะไรที่เราก้าวได้อะไรที่เราข้ามได้อะไรที่เราไปได้นะคะให้เราเองสามารถหาข้อที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเรานะคะและข้อสุดท้ายก็คือว่าเลือกสู้ ให้คุ้มค่า พี่น้องคะบางทีบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆแต่เราใส่ความรู้สึกมากความรู้สึกเราติดลบกับคนคนหนึ่ง นะคะ มันยากมากเลยที่เราจะถอนความรู้สึกเหล่านี้ทุกครั้งที่เราไปรู้สึกเราไม่ชอบขี้หน้าคนนี้เลยเราไม่โอเคกับคนนี้เลยมันคาใจเราตลอด มันไม่คุ้มเลยที่เราเองจะเอาความรู้สึกของเราไปเสียกับสิ่งนี้ที่ทำให้เราเอง ลืมที่จะมองความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นๆอีกเยอะแยะที่อยู่รอบข้างเรานะคะ ข้าพเจ้าเองมักจะมองอย่างนี้ว่าแม้คนที่ทำร้ายเราบางทีเนี่ยขอพระเจ้าให้เราช่วยมองเขาเป็นแค่ศูนย์ ไม่ติดลบได้ไหมนะคะอย่างน้อยเขาเป็นคนหนึ่งเป็นเพื่อนร่วมโลกของเราที่เราจะก้าวข้ามแต่ตัวเองจะไม่โยนความรู้สึกไปถึงบอกอืม ทำไมคนนี้แย่อย่างนี้ทำไมคนนี้ไม่โอเคอย่างนี้เขาเองไม่ได้รู้สึกอะไรแต่เราเองอะรู้สึกนะคะทุกความสัมพันธ์ที่เราเองเดินไปอย่ามีใครค้างคาในใจ เพื่อที่จะไม่เป็นอุปสรรคเพราะหนึ่งคนก็กลายเป็น อารมณ์พิษอารมณ์ร้ายอารมณ์เชิงลบในชีวิตของเราเองได้ซึ่งมีผลกระทบค่อนข้างเยอะมาก ไม้ที่สองหรือ extra mile ของเราในวันนี้ที่พระเจ้าหนุนใจเราก็คือว่า เราเองจะสามารถ มีทักษะอยู่กับคนอื่นทุกๆคนไม่ใช่บางคนยังไงท่ามกลางความเห็นต่างท่ามกลางความขัดแย้งที่มันเพิ่มขึ้น ไม่ง่าย แต่มันเป็นผลดีกับเรามากๆนะคะที่ทำให้เราเองมีสุภาวะจิตที่ดีและขณะเดียวกันเนี่ยมีมุมมองเชิงบวกและก็มองเห็นว่าเรามีพลังที่จะก้าวต่อไปได้นะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับมุมมองของพระคัมภีร์ที่ทำให้เราเองสามารถที่จะมองเห็น ความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับชีวิตของเรา พระเจ้าสร้างเราเป็นครอบครัวที่เป็นลูกของพระเจ้าร่วมกันหลายๆครั้งเราอาจจะมองข้ามว่าแค่คนกลุ่มหนึ่งคนจำนวนหนึ่งอาจจะไม่สำคัญ แต่พระเจ้าวันนี้พระองค์สอนให้เรารู้ว่าแค่หนึ่งคนเป็นคนที่มีบทบาทมากๆต่อชีวิตของเรา ให้เรามีโอกาสได้ก้าวข้ามข้อขัดแย้งเหล่านั้น ก้าวข้ามความคิดเชิงลบเหล่านั้น และสามารถโอบกอดและก็แสดงความรักได้อย่างเต็มที่ ที่เราเองจะสามารถประกาศได้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าที่สามารถอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราและเสริมกำลังเรา ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นพระเยซู สถิตลงมาสู่ คนใน ชั่วโลกชน ความรักอันใหญ่หลวง เปรียบห่วงยาง อาสาชน หกล้านดวงตะวัน ผู้ถูกชน พ้นราคี
อยู่อย่างมีความสุขกับทุกๆคนค่ะ